อันว่าธิดาของเศรษฐีถามแล้วว่า ข้าแต่นายอันว่าท่านเป็นผู้ลวงแล้วพาเอาซึ่งดิฉันมาแล้วย่อมเป็นเพราะเหตุอะไรดังนี้ อันว่าโจรนั้นกล่าวแล้วว่าอันว่าเราเป็นผู้ลวงแล้วพาเอาซึ่งเธอมาแล้วย่อมเป็นเพื่อต้องการแก่อันยังเธอให้ตาย ถือเอาแล้วซึ่งเครื่องประดับทั้งหลายของเธอหนีไปย่อมเป็นดังนี้ อันว่าธิดาของเศรษฐีนั้นผู้อันภัยแต่ความตายคุกคามแล้วกล่าวแล้วว่า ข้าแต่นายอันว่าดิฉันด้วยอันว่าเครื่องประดับทั้งหลาย ของดิฉันด้วยเป็นของมีอยู่แห่งท่านนั่นเทียวย่อมเป็น อันว่าท่านกล่าวแล้วอย่างนี้เพราะเหตุไรดังนี้ อันว่าโจรผู้อันธิดาของเศรษฐีนั้นวิงวอนอยู่บ่อยๆว่า อันว่าท่านขอจงอย่ากระทำอย่างนี้ดังนี้กล่าวแล้วว่า อันว่าเรายังเธอจะให้ตายนั่นเทียวดังนี้ อันว่าธิดาของเศรษฐีนั้นกล่าวแล้วว่าครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าประโยชน์อะไรของท่านด้วยความตายแห่งดิฉัน อันว่าท่านถือเอาแล้วซึ่งเครื่องประดับทั้งหลายเหล่านี้จงให้ซึ่งชีวิตแก่ดิฉันเถิด อันว่าท่านจงทรงไว้ซึ่งดิฉันว่าตายแล้วดังนี้จำเดิมแต่การนี้หรือหรือว่าอันว่าดิฉันเป็นทาสีของท่านเป็นจักกระทำซึ่งหัตถกรรมดังนี้กล่าวแล้วซึ่งคาถานี้ว่าดังนี้ อันว่าโจรฟังแล้วซึ่งคำนั้นกล่าวแล้วว่าครั้นเมื่อกรรมอย่างนี้อันเรากระทำแล้วอันเธอไปแล้วจากบอกแก่มารดาและบิดาทั้งหลาย อันว่าเรายังเธอจากให้ตายนั่นเทียวอันว่าเธออย่าคร่ำครวญแล้ว นักดังนี้ กล่าวแล้วซึ่งคาถานี้ว่าดังนี้ อันว่าธิดาของเศรษฐีนั้นคิดแล้วว่าโออันว่ากรรมนี้เป็นกรรมหนักย่อมเป็น เชื่อว่าปัญญาเป็นธรรมชาติกระทำแล้วเพื่อประโยชน์แก่อันหุงต้มแล้วเคี้ยวกินหาไม่ได้ โดยที่แท้อันว่าปัญญานั้น เป็นธรรมชาติกระทำแล้วเพื่อประโยชน์แก่อันพิจารณา อันว่าเราจะรู้ซึ่งกรรมอันอันเราพึงกระทำแก่โจรนั้นดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าธิดาของเศรษฐีนั้นกล่าวแล้วกะโจรนั้นว่า ข้าแต่นายในการใดอันว่าท่านอันราชบุรุษทั้งหลายจับแล้วนำไปอยู่ด้วยความสำคัญว่าเป็นโจรดังนี้ ในการนั้นอันว่าดิฉันบอกแล้วแก่มารดาและบิดาทั้งหลาย อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายเหล่านั้นสละแล้วซึ่งพันแห่งทรัพย์ยังบุคคลให้นำมาแล้วซึ่งท่านกระทำแล้วในเรือน อันว่าดิฉันเป็นผู้กระทำแล้วซึ่งอุปการะแก่ท่านย่อมเป็นจำเดิมแต่การนั้น
ในวัน
ในวันนี้อันว่าท่านขอจงให้เพื่ออันกระทำแล้วซึ่งตนให้เป็นผู้อันอันดิฉันเห็นดีแล้วไหว้ซึ่งตนเถิดดังนี้